สวัสดีครับสำหรับไลฟ์นี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระน่ารู้มาเล่าสู่กันฟังนะครับรายละเอียดก็เรียกว่าตามที่ตั้งเป็นหัวข้ออยู่ในขณะนี้นะครับ เรื่องของเรียกว่าการเรียกว่าปฏิวัติ การคิดอัตราดอกเบี้ยครับอัตราดอกเบี้ยใหม่ครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับตัวนี้มีการปรับแก้นะครับกฎหมายกันออกมา ซึ่งมีผลใช้บังคับแล้วนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์ของลูกหนี้ล้วนๆครับ ใครเป็นลูกหนี้ต้องฟังครับส่วนใครเป็นเจ้าหนี้ก็ต้องฟังด้วยครับเดี๋ยวจะคิดไม่ถูก โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งครับตัวนี้สารจากหลายคนบอกว่าสารจากลูกหนี้ว่าอย่างนั้นนะครับ หลักใหญ่ใจความครับของกฎหมายตัวนี้ที่ผมกล่าวถึงเนี่ยนะก็คือพระราชกำหนดครับแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับพศสองห้าหกสี่นะครับหลักใหญ่ใจความก็คือการปฏิวัติเรื่องดอกเบี้ยนะครับซึ่งใช้บังคับมายาวนานนะครับ แล้วก็เรื่องของดอกเบี้ยผิดนัดวันนี้มีการ ใช้กฎเกณฑ์การคิดแบบใหม่นะครับซึ่งหลายคนบอกว่าให้มันสอดคล้องกับบริบทและความเป็นธรรมของบ้านของเมืองมากยิ่งขึ้นนะครับถามว่าทำไมกฎหมายนี้ต้องตรา เป็นพระราชกำหนดนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้ว การตรากฎหมายนี้ต้องผ่านเลยว่า ต้องผ่านเลยว่าสภานะต้องผ่านสภานะแต่ว่าการออกพระราชกำหนดเนี่ยก็คือออกโดยฝ่ายบริหารเลยนะฝ่ายบริหารสามารถออกได้เลยนะครับเหตุผลเขาบอกว่า นะ เอาผมสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับสำหรับเหตุผล ในการตาเป็นพระราชกำหนดนะไม่ได้ตาเป็นพระราชบัญญัติก็คือหนึ่งเขาบอกว่ากฎหมายตัวนี้เรื่องการคิดดอกเบี้ยเนี่ย ที่ไม่ได้กำหนดกันไว้ เนี่ยแล้วก็การคิดดอกเบี้ยผิด เกี่ยวกับการคิดดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ย มันใช้มาระยะเวลายาวนานแล้วนะครับ มันไม่สอดคล้องกับบริบทของบ้านของเมืองประกอบกับบ้านเราเมืองเราในห้วงเวลานี้นะครับประสบปัญหานะครับทุก หย่อมหญ้าครับทุกหัวระแหงครับเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับทำให้เรียกว่าชาวบ้านชาวช่องเราได้รับความเดือดร้อนนะครับจึงมีการ ปรับเปลี่ยนการคิดอัตราดอกเบี้ยผิดนัดดังกล่าวให้สอดคล้องกับบริบท ของสังคมมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า ปัญหาก่อนหน้านี้ครับประชาชนมีภาระหนี้สินเพิ่ม แล้วก็ลูกหนี้ได้รับความเดือดร้อนจากการภาระดอกเบี้ยเนี่ยเกินสมควรว่าอย่างนั้นและที่ต้อง ตาเป็นพระราชกำหนดก็เพราะว่า กรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นกรณีที่มีความจำเป็นรีบด่วนอันมิอาจหลีกอันมิอาจหลีกเลี่ยงได้นะครับเพื่อประโยชน์ในอันที่จะรักษาความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศนะครับจึงจำเป็นต้องตาพระราชกำหนดนี้หรือพรกนั่นแหละครับนี่คือพระราชกำหนด กฎหมายนี้รายละเอียดมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ ประกาศวันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกสี่ครับมีผลวันที่ สิบเอ็ดนั่นแหละครับมีผลใช้บังคับ พูดง่ายๆตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยมีผลใช้บังคับ แต่เรื่องราวนี้ถ้าเป็นการคิดดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยที่ก่อนประกาศนี้ใช้บังคับเนี่ยก็ก็ยังใช้แบบเดิมอยู่ครับแต่เมื่อถึงวันแต่ถ้ามีข้อตกลงแล้วเมื่อถึงวัน ที่ สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยก็ถือว่าเป็นโมฆะนะครับก็ ไม่กระทบตัวเดิม ไม่พูดง่ายๆไม่กระทบก่อนหน้านี้ก่อนที่ออกพระราชพระราชกำหนดตัวนี้นะครับ หลักใหญ่นะหลักใหญ่ใจความนะในเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ย นะครับหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเป็นประโยชน์ของลูกหนี้ตัวนี้ผมก็เลยหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับและผมก็จะได้ไปทวนไปในตัวด้วยนะครับ ที่แน่ๆนะครับ ไม่ตัดแปะก็ต้องซื้อประมวลใหม่นะครับเพราะกฎหมายแก้บ่อยซะเหลือเกินนะครับ นะครับ ประเด็นแรกครับอัตราดอกเบี้ยนะครับที่มีการแก้ไขประเด็นแรกอัตราดอกเบี้ยที่ไม่ได้กำหนดไว้โดย นิติกรรมหรือโดยกฎหมายเนี่ย ปรับจากเดิมร้อยละเจ็ดครึ่งต่อปีครับ เป็นร้อยละสามต่อปีนะครับอาจปรับเปลี่ยนให้ลดลง หรือเพิ่มขึ้นได้ครับการจะปรับเปลี่ยนหรือลดลงเพิ่มขึ้นได้ต้องตาเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับสรุป นะครับตามกฎหมายใหม่ครับถ้าไม่ได้ตกลงดอกเบี้ยกันไว้เนี่ยเดิมคิดได้ เจ็ดจุดห้า ปัจจุบันคิดได้ร้อยละสามต่อปีนะครับแต่อาจจะเพิ่มหรือลดแต่ต้องตาเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับ ประเด็นที่สองครับตัวนี้ถือว่าอันนี้หลายคน นะครับ เป็นไฮไลท์นะเป็นถือว่าเป็นไฮไลท์ของของประเด็นดังกล่าวของกฎหมายพระราชกำหนดดังกล่าวนะก็คือว่าอัตราดอกเบี้ยผิดนัดนะครับอัตราร้อยละเจ็ด ครึ่งเดิมนะครับอัตราร้อยละเจ็ดครึ่งต่อปีครับ ปัจจุบันครับ ตามกฎหมายใหม่ที่แก้นะครับเขาบอกว่า อัตราร้อยละห้านะครับ ร้อยละห้านี้มาจากไหนก็คือเป็นอัตราที่กำหนดตามมาตราเจ็ดนะหลายคนถ้าไปอ่านประมวลไปอ่านกฎหมายอาจจะอาจจะงงครับผมบอกที่มานิดหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้งงครับก็คือเขาบอกว่าอัตราที่กำหนดตามมาตราเจ็ดแห่ง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่แก้ไขเนี่ยบวกด้วยอัตราเพิ่มร้อยละสองต่อปีเพราะฉะนั้นสามบวกสองครับสามบวกสองเป็นห้านะครับเพราะฉะนั้นการคิดอัตราดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ย จากร้อยละเจ็ดครึ่งต่อปีเป็น ร้อยละห้าต่อปีครับนี่ครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับตัวนี้คือไฮไลท์เหมือนกันครับก็คือการคำนวณดอกเบี้ยผิดนัดในกรณีที่หนี้ที่เจ้าหนี้เนี่ยผ่อนชำระเป็นงวดงวดเนี่ย เดิม เราจะเห็นว่าพวกเจ้าหนี้พวกสถาบันทางการเงินหรือไฟนงไฟแนนซ์หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นเจ้าหนี้เราเนี่ยเขาจะคิดจากวงเงินต้นทั้งหมดนะครับเวลาผิดนัดเนี่ยจะคิดดอกเบี้ยผิดนัดจากวงเงินต้นทั้งหมดอย่างเช่นวงเงินต้นทั้งหมดสมมตินะครับหมื่นหนึ่งเวลาเขาผิดนัดเขาจะคิดฐานดอกเบี้ยผิดนัดจากหมื่นหนึ่งนะครับแต่บางทีเราใช้ไปแล้วสามพันสี่พันเขาไม่ได้คิดจากนั้นนะฮะ ทีนี้ การคิดอัตราดอกเบี้ยแบบใหม่เนี่ยที่เป็นไฮไลท์อีกเรื่องอีกประเด็นหนึ่งก็คือคิด ตามจำนวน หนี้ที่ผิดนัดที่แท้จริงนะครับ นะครับอย่าง กู้มาหมื่นหนึ่ง เดิมเนี่ยคิดดอกเบี้ยผิดนัดจากฐาน หนึ่งหมื่น ปัจจุบันเนี่ยเอาสมมติใช้ไป สามสี่ พัน อ่าเหลือ เจ็ดพัน นะครับ ก็ต้องคิดในอัตราดอกเบี้ยผิดนัดในฐาน เจ็ดพัน นะครับไม่ได้คิดจากเงินต้นเดิมซึ่ง ไม่ว่าจะใช้ไปเท่าไหร่แต่แต่เดิมนะใช้ไปเท่าไหร่ก็คิดจากฐานฐานเงินต้น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ตลอดตัวนี้สมมติเป็นตัวอย่างที่สมมติให้เห็นภาพครับตัวนี้เป็นประเด็นที่ ที่หลายคนบอกว่าตัวนี้จะได้ประโยชน์นะครับลูกหนี้ได้ประโยชน์ พอสมควรนะครับหลายคนบอกว่าเจ้าหนี้โปรดรับฟังไว้นะครับ ก็ไม่ว่าลูกหนี้หรือเจ้าหนี้ก็ฟังได้หมดแหละครับ กฎหมายนะครับเพราะว่าเมื่อเป็นกฎหมายออกมาเนี่ยทุกคนต้องรู้กฎหมายนะครับ แล้วมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในกรณี เพราะว่าเกี่ยวกับลูกหนี้ผิดนัดนะครับหนี้ผิดนัดถ้าเขาบอกว่านะครับตามมาตรา สองสองสี่ทับหนึ่ง ที่แก้ไขนะพรกแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าลูกหนี้มีหน้าที่ผ่อนชำระหนี้เป็นงวดและลูกหนี้ผิดนัดไม่ชำระหนี้ในงวดใดครับนะครับเจ้าหนี้อาจเรียกดอกเบี้ยในระหว่างเวลาผิดนัดได้เฉพาะต้นต้นเงินของลูกหนี้ที่ผิดนัดในงวดนั้นก็คือที่ผมไปอธิบายเมื่อกี้นั่นแหละครับ เดี๋ยวบอกมาตรานิดหนึ่งเผื่อไปเผื่อใครไปค้นไปฟังเนี่ยอาจจะงงว่ามันอยู่มาตราไหนก็คือ สองสองสี่ทับหนึ่ง ที่แก้ไข นะครับ การคิดดอกเบี้ยจากฐานเงินต้นที่ผิดนัดนะครับไม่ใช่คิดจากฐานเงินต้นที่ที่กู้ครั้งแรกนะครับ และทีนี้เขาบอกว่าข้อตกลงใดขัด จาก สองสองสี่ทับหนึ่ง คือข้อความเมื่อกี้นะครับข้อตกลงนั้นเป็นโมฆะนะครับหมายถึงยังไงครับหมายถึงว่าตกลงเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วครับถ้าลูกหนี้ผิดนัดสมมติเหลืออยู่ หกพัน เนี่ยก็ต้องคิด อัตราดอกเบี้ยผิดนัดจากฐาน หกพัน ครับไม่ใช่ว่าไปกู้มาหมื่นหนึ่งเขาใช้มา สี่พัน เหลือ หกพัน แล้วไปคิดจากฐานหมื่นหนึ่งอยู่เหมือนเดิมซึ่งมันก็ได้เปรียบครับฝั่งเจ้าหนี้ก็ได้เปรียบ ซึ่งโดยปกติก็ได้เปรียบในเรื่องของฐานะทางเศรษฐกิจฐานะทางสังคมอะไรอยู่แล้วเนี่ย ซึ่งกฎหมายนี้เขาในมุมมองของผมผมก็ว่าอ่าเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นเรื่องที่ดี นี่ครับ ประเด็นที่แก้ไขก็คือมีประมาณเท่าๆนี้แหละครับเป็นประเด็นสำคัญแล้วก็เขาบอกว่าให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรักษาการตามพระราชกำหนดนี้ครับผู้รับสนองพระบรมราชโองการครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับนี่แหละครับ พรกครับแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์พศสองห้าหกสี่ซึ่งมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมานะครับหวังว่ากฎหมายนี้ที่เขาปรับแก้ให้มันเข้ากับบริบทของบ้านของเมืองให้มันกลับเข้า พูดง่ายๆครับให้ลูกหนี้ได้รับความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันจะช่วยและมันจะช่วย ภาระหนี้สินอัตราดอกเบี้ยหรือช่วยเป็นแสงสว่างช่วยนำทางนะครับให้คนที่กำลังประสบพบเจอเรื่องปัญหาต่างๆที่เป็นปัญหาหนี้สินอยู่ไม่มากก็น้อยครับลาไปก่อนสวัสดีครับ